อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็กลับมาอยู่กับจันอ๋องเหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้จานก็ยังอยู่ในเกม The Walking Dead All Star นั่นเองนะครับผมนะหายไปอาทิตย์นิดๆนะครับนะเหนื่อยจากงาน ที จี เอส นะครับ Thailand Game Show นั่นเองนะ ก็เลยขอพักผ่อนสักอาทิตย์หนึ่งนะครับนะแต่ก็ยังเล่นเกมอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับนะและยิ่งช่วงที่จานหยุดไปเนี่ยก็มีอัปเดตในส่วนของตัวโหมดที่เป็น ศึกรวมพลที่เป็นการช่วยกันทำ damage ตีบอสเพื่อรับของรางวัลต่างๆนั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวหมวดนั้นเนี่ยยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะหาเวลาศึกษาบอสแต่ละตัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะมา สอนเทคนิคต่างๆแล้วกันว่าทำยังไงให้ได้ damage สูงสุดในการสู้กับบอสแต่ละตัวแล้วกันนะครับผมนะ อ่ะวันนี้นะครับเรามาอยู่ใน Walking Dead แล้วเนี่ยก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูที่กิจกรรมเบื้องต้นกันก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยณวันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมสองตัวด้วยกันหลักๆก็คือ กิจกรรมสนับสนุนการเติบโตสิบสี่วันนั่นเองเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับเรายังมีเวลาสูงสุดยี่สิบวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สามารถลืมล็อกอินได้เต็มที่เนี่ยประมาณห้าวันเพื่อความชัวร์นะครับ ของรางวัลจากกิจกรรมนี้ถือว่าคุ้มมากเพราะว่าได้ทั้งตั๋วได้ทั้งทรัพยากรต่างๆรวมถึงนะครับทองถึง สามพันเจ็ดร้อย แล้วก็ตั๋วล่าค่าหัวที่ใช้ในการ summon ในส่วนของตัวละครที่เราเลือกไว้ได้ด้วยนั่นเอง นะครับนะเพราะงั้นเนี่ยพยายามอย่าพลาดกิจกรรมต่างๆภายในเกม และก็ยังมีในส่วนของกิจกรรมนะครับส่งทีมค้นหา ช่วงนี้ใครส่งทีมค้นหาก็จะได้รับของรางวัลหรือแต้มต่างๆคูณสองนั่นเองนะครับนะ ช่วงนี้ก็รีบกดส่งกันทุกวันนั่นเองอย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับนะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้เรามาเข้าสู่คอนเทนต์หลักกันดีกว่าก็คือในส่วนของ แนะนำตัวละครผู้รอดชีวิตนั่นเองนะครับนะ วันนี้ก็จะเป็นคิวของน้องโซเฟียนั่นเอง นะครับนะตัวนี้เลย ถ้าใครได้อ่านซีรีส์เอ้ยได้อ่าน comic หรือว่าดูซีรีส์นะครับก็จะรู้ว่าน้องน่าสงสารขนาดไหนเนาะ นะครับนะแต่ในเกม Walking Dead All-Star นี้เนี่ยน้องไม่ได้น่าสงสารเท่าไหร่นะครับน้องถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีความสามารถค่อนข้างโดดเด่นและเก่งมากนั่นเอง นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องกันดีกว่านะครับผมนะ เริ่มต้นนะครับตัวน้องเนี่ยเป็นสายพันธมิตรนะครับก็คือจะโจมตีฝ่ายที่เป็น Bystander ก็คือสีเหลืองเนี่ยแรงขึ้นหรือฝ่ายผู้สังเกตการณ์ แต่ว่าจะแพ้ทางกับ Predator หรือว่าผู้ล่านั่นเอง นะครับผมเป็นฝ่ายเป็นสายอิน โจมตีแบบ Fire Power ก็คือโจมตีระยะไกลนั่นเอง นะครับผมแล้วก็เป็นสายสนับสนุนครับเช่นเดียวกับเกรนนั่นเอง ก็จะเป็นสาย support แบบเดียวกับเกรนครับแต่ว่าตัว skill น้องเนี่ยจะไม่เหมือนกับเกรนเลยนั่นเอง นะครับผมนะภาพรวมน้องก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้มาดู skill ของน้องกันดีกว่านะครับนะ เริ่มต้นนะครับที่ skill แรกก่อนนะครับ skill แรก skill ติดตัวนะครับอ่าก่อนอื่น ตัวโซเฟียเนี่ยจะมี skill ติดตัวของน้องก็คือทุกครั้งที่เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ น้องจะเดินไปอยู่กับตัวละครที่มี ซี พี สูงสุดในทีมก่อนเสมอ นะครับน้องจะไม่ยืนตำแหน่งตัวเอง น้องจะไปหาคนที่เก่งที่สุดในทีม หรือมี ซี พี สูงสุดในทีมนะครับ และไปยืนอยู่กับตัวละครตัวนั้นๆนั่นเอง และทำการ support ให้กับตัวละครนั้นๆเป็นหลักนั่นเองนะครับผมนะ เพราะงั้นเนี่ยนะครับถ้าใครต้องการเริ่มต้นมาให้น้องโซเฟีย ไป support ตัวไหน เพราะงั้นเนี่ยพยายามดูว่าในทีมเรา ซี พี ตัวไหนสูงสุด น้องโซเฟียจะเดินไปหาตัวนั้นนั่นเองนะครับผมนะ เพราะงั้นเนี่ยพอน้องไปอยู่กับตัวละครตัวไหนแล้วนะครับ น้องจะทำการ support buff แล้วก็ช่วยเหลือต่างๆให้กับตัวละครนั้นเป็นหลักนั่นเองนะครับ โดย skill แรกนะครับเป็น skill ติดตัวครับ จะทำการลดความเสียหายที่ได้รับลงเนี่ย และฟื้นฟู เอช พี นะครับสูงสุดนะครับความเสียหายที่ได้รับลดลงเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถฟื้นฟู เอช พี สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับให้กับเป้าหมายที่โซเฟียไปตามอยู่ ทุกๆ ห้า วินาทีนั่นเอง คือพูดง่ายๆว่าโซเฟียไปตามใครอยู่ ตัวละครตัวนั้นนะครับจะโดนโจมตีเบาลงสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะได้รับฟื้นฟู เอช พี ทุกๆ ห้า วินะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นั่นเอง ของตัวโซเฟียเองนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็น skill ติดตัวที่เป็น buff passive เพิ่มให้โดนโจมตีเบาลง และก็สามารถ heal เลือดให้กับตัวละครนั้นๆได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับนะ แต่อาจารย์ว่า ห้า วิเนี่ยมันนานไปหน่อย นะครับทำให้แบบจังหวะเด้งเลือดไม่ทันไงจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ตายแล้วอ่ะอดอดอดฮิวแบบนั้นเป็นต้นนะครับนะ แต่ก็ถือว่าเป็น skill support ติดตัวด้วยที่ดีนั่นเองสำหรับตัวน้องโซเฟียนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ skill ที่สองนะครับเป็น skill โจมตีของน้องนะครับ โดยโซเฟียเนี่ยนะครับจะทำการซ่อนอยู่หลังตัวละครที่น้องเขาติดตามอยู่นะครับ แล้วก็ ทำการขว้างดินปืนลงพื้น นะครับ จะสร้างความเสียหายเนี่ยนะครับ สูงสุดอยู่ที่นะครับ สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดนะครับ นะสามครั้งแก่ศัตรูนะครับ และถ้าบอกว่านะครับถ้าใช้ skill นี้นะครับตอนที่เธอติดตามตัวละครพรรคพวก ที่อยู่ในตำแหน่งแถวหลังนะครับนะแถวหลังก่อนเริ่มการต่อสู้นะครับ ตัวละครศัตรูเนี่ยจะโดนผลักให้กระเด็นถอยออกไปนั่นเอง นะครับนะโดยโซเฟียนะครับจะไม่รับความเสียหายเนื่องจากเธอซ่อนอยู่หลังพรรคพวกนั่นเอง จากตอนที่ใช้ skill นี้นะครับนะก็ถือว่าเป็น skill หนึ่งที่ทำให้ตัวโซเฟียเนี่ยจะไม่โดนล้วงโจมตีนั่นเองนะครับและยังทำการให้ศัตรูเนี่ยที่เข้ามาโจมตี ถอยหลังกอกไปนั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าเงื่อนไขก็คือน้องจะต้องไปอยู่ในตัวละครที่อยู่แถวหลังนะครับนะ ตรงนี้นะครับเอฟเฟกต์ตรงนี้มันจะถึงได้ผลนั่นเอง แต่ก็คือถ้าอยู่แถวหน้าเนี่ยความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นปกติ เพียงแต่ว่าศัตรูเนี่ยจะไม่ถูกผลักกระเด็นออกไปนั่นเอง นะครับผม ต่อมา skill ที่สามครับอันนี้ก็เป็น skill โจมตีของน้องเช่นเดียวกันนะครับทำการเขวี้ยงถุงดินปืนออกไปนะครับนะ เพื่อทำการสร้างความเสียหายนะครับ ตรงนี้ สูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับจำนวน สอง ครั้งนะครับ อันนี้คือโจมตี สอง ครั้งคือยังไม่ up level นะครับ และทำให้ติด stun เป็นเวลา สอง วินาทีนั่นเอง นะครับ อันนี้คือเป็นการโจมตีนะครับ และทำให้มีโอกาสติด stun นะเป็นเวลา สอง วินาทีนั่นเองนะครับผมนะ เมื่อเราเอารับ up level จนสูงสุดนะครับ ก็คือจากน้องปาแค่สองถุงเนี่ยนะครับ จะกลายเป็น ห้า ถุงนั่นเอง นะครับ และถุงที่ห้าเนี่ยจะสร้างความเสียหายนะครับ ให้กับเป้าหมายโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับ โจมตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีโอกาส stun เหมือนเดิมนั่นเอง นะครับนะ ก็คือพูดง่ายๆว่านะครับ ยิ่ง up level เต็มเนี่ย น้องก็จะปาโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเอง และก็มีโอกาส ดอกสุดท้ายติดโจมตีแรงขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมนะ นี่แบบนี้เลย <coughs> นะครับ skill โจมตีของน้องเลยนั่นเองตามนี้เลยปกตินะครับ และสุดท้ายนะครับ skill ultimate อันนี้ถือว่าเป็น skill ทีเด็ดของน้องเลยก็คือ โดยปกติแล้วเนี่ยโซเฟียที่บอกไปนะครับ เริ่มต้นเนี่ยน้องเขาจะไปติดตามตัวละครที่มี ซี พี สูงสุด และ support ตัวนั้นนั่นเอง นะครับ แต่ว่านอกจากการ support ที่จะเป็นการท่าแรกแล้วเนี่ยก็คือลดความเสียหายแล้วก็ทำการ heal ใช่ไหมครับ skill ultimate ของน้องเนี่ยนะครับก็คือเมื่อใช้ปุ๊บนะครับ จะทำการเติมพลังงาน ulti ก็คือเกจ ulti ให้ให้กับตัวที่น้องเขาติดตามอยู่จนเต็มเลย นะครับ จนเต็มเลยนั่นเองนะครับ พลังงานที่ถูกฟื้นฟูเนี่ยนะครับ ยิ่งมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งใช้พลังงานโซเฟียมากเท่านั้นนะครับนะ แต่ยังไงคือตอนที่น้องใช้เนี่ย ตัวเกจ ulti ของน้องเนี่ยก็จะลดลงอยู่แล้ว นะครับ ลดลงจนหมดเพราะใช้ หนึ่งพัน อยู่แล้วไงนะครับ เพราะเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าพอใช้ ulti ปุ๊บน้องเติมให้ตัวละครนั้นเต็มแน่นอนนั่นเอง นะครับนะตรงส่วนนี้นะครับ และก็เมื่ออัพจนเต็มนะครับ ในระหว่างที่น้องใช้ skill ultimate เนี่ย ตัวน้องที่ติดตามอยู่นะครับนะจะสามารถนะครับ <coughs> ทำให้ Attack เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ในระหว่างที่น้องใช้ ultimate นะครับ เป็นเวลา ห้า วิด้วยกันนั่นเอง คือพูดง่ายๆว่า พอน้องใช้ ulti ปุ๊บ เติมเกจให้เต็ม buff Attack ขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะงั้นเนี่ยตัวที่เราไปติดตามอยู่เป็นสายโจมตีเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าจังหวะแล้วเนี่ยตัวสายโจมตีสมมุติว่าถ้าอย่างเป็นอับราฮัมหรือว่าเชอรี่เนี่ยก็สามารถใช้ ulti ในการโจมตีได้ทันที และก็ยังแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็คือตัวน้องพูดง่ายๆว่าเป็นตัวเสริมให้ทีมเราเนี่ยสามารถใช้ ulti ได้เร็วและต่อเนื่องขึ้น และก็ยังรุนแรงมากขึ้นนั่นเอง นะครับนะก็ถือว่าเป็น buff สำหรับตัวละครเป้าเดี่ยว ไปอยู่กับตัวละครเดี่ยวๆนั่นเองนะครับ จะไม่เหมือนเกรน ถ้าเกรนเนี่ยมันจะเป็นการ buff ให้หลายๆตัวในทีม แต่โซเฟียเนี่ยจะเป็นการ buff ให้กับตัวที่น้องเข้าไปตามอยู่นั่นเองนะครับผมนะ อ่าทีนี้มาดูที่อุปกรณ์ส่วนตัวของน้องกันบ้าง นะครับ อมยิ้มครับ น้องติดอมยิ้มนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการเสริมนะครับ ให้กับตัวละครที่น้องเขาตามอยู่เนี่ยนะครับ มีความสามารถในการโจมตีและก็ป้องกันได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนะ เมื่อเราอัพปุ๊บขึ้นมานะครับ มันบอกว่าเพิ่ม Attack และ Defense ของตัวละครที่น้องตามอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นนะครับ จาก Attack และ Defense ของเธอตามลำดับ พูดง่ายๆว่าน้องจะเอา stat Attack และ Defense ของตัวน้องเองเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเพิ่มให้กับตัวละครที่น้องเขาตามอยู่นั่นเองนะครับผมนะ เมื่อเราอัปเดตขึ้นมาถึง ยี่สิบ นะครับ ตีบวกถึง ยี่สิบ นะครับ จะกลายเป็นนะครับน้องก็คือจะเพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับ ยิ่งน้องมี Attack และ Defense มากเท่าไหร่นะครับ สองค่านี้จะถูกเพิ่มให้กับตัวละครที่น้องตามอยู่นะครับ โดยคิดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวโซเฟียนั่นเอง และถ้าเราอัพจนเต็มนะครับ นอกจากที่ว่าจะเอาแค่ Attack และ Defense มาคำนวณแล้วนะครับ จะนำเอาในส่วนของค่าอัตรา Critical Rate นะครับ โอกาสติดการ Critical และก็ อี วี เอ นะครับ ก็คืออัตราการหลบหลีกของตัวละครเนี่ยของน้องเนี่ยมาเพิ่มให้กับตัวละครหลักที่น้องตามอยู่ด้วยนั่นเอง นะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พูดง่ายๆว่าปกติเนี่ย buff แค่ Attack และ Defense แล้ว แต่ถ้าเราอัพจนเต็มปุ๊บนะครับ น้องจะ buff Critical แล้วก็อัตราการหลบหลีกให้กับตัวที่น้องตามขึ้นนั่นเองครับ ตรงส่วนนี้ นะ เป็นการเพิ่มเลยน้องไปตามไกลปุ๊บเพิ่มเลย Attack Defense อัตรา Critical แล้วก็อัตราการหลบหลีกนะครับ ทำให้ตัวละครที่น้องตามเนี่ยเก่งมากนั่นเอง พูดง่ายๆนะครับนะ เพราะงั้นถ้าใครต้องการให้น้องโซเฟียเห็นผลเนี่ยก็คือแนะนำว่าควรทำกรอบแดงเพื่อปลดล็อกอาวุธของน้องให้ได้ก่อน จะทำให้ตัวละครที่น้องไปติดตามเนี่ยเก่งมากขึ้นนั่นเอง นะครับผมนะตรงส่วนนี้นะครับ นี่ โซเฟีย น้องตัวละครสาย sup นะถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ sup เป้าเดี่ยวได้ดีมากนำไปลงบอสหรือ พี วี พี หรือว่าในการลุยด่านก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับนะแต่ถ้าเทียบกับเกรนและสำหรับอาจารย์ส่วนตัวนะ อาจารย์ว่าเกรนเนี่ยมันสามารถ sup ทีมได้ค่อนข้าง ไอ้นั่นมากกว่ารอบด้านมากกว่านะครับอยากสั่งอย่างน้องเนี่ยอาจารย์มองว่าเหมาะกับการไปลงบอส เพราะว่าเป็นการ buff ให้ตัวละครที่เป็นสายโจมตีถ้าเราอัพ ซี พี แรงๆเนี่ยสูงๆมาเลยน้องก็จะไปตาม แล้วก็ทำให้โจมตีได้แรงขึ้น อาจจะไปอยู่กับตัวอย่างตัวละครอย่างแอนเดรีย นะครับ ที่เคยบอกไปนะครับว่าแอนเดรียเนี่ยมันจะมี skill บอกว่าถ้ามีพรรคพวกอยู่ใกล้เคียงเนี่ยก็จะทำการ buff attack ให้แรงขึ้นนั่นเองนะครับเพราะงั้นโซเฟียเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะที่จะไปอยู่กับโซเฟีย เพราะว่าตัวอุปกรณ์ส่วนตัวมันจะเสริมพลังกันนั่นเอง ทำให้ตัวแอนเดรียเก่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวโซเฟียก็สามารถ support ได้ดีขึ้นนั่นเอง นะครับนะสองตัวนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับนะทีนี้สำหรับในส่วนของตัว อุปกรณ์พิเศษละกันนะครับ อุปกรณ์พิเศษตัวนี้สำหรับอาจารย์มองว่าโซเฟียเนี่ยยังไงเป็นสาย sup อาจารย์มองว่าตัว ไอเทมหรูเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอุปกรณ์ที่ เหมาะที่สุด สำหรับตัวโซเฟียเองก็คือ มันจะทำการอะไรครับ เพิ่มพลังงานให้กับตัวละครนั่นเองนะครับ อย่างต่อเนื่องนั่นเอง นะตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ของอาจารย์เนี่ยมันเลเวลสามไอ้สองดาวเองก็เลยใส่ได้สามตัวนะครับ ใส่ให้น้องโซเฟีย นะครับ จะทำการเพิ่มพลังงานทุกวินาทีนั่นเองนะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบหก หน่วยนั่นเอง นะครับ เพราะงั้นเนี่ยทำให้เกจ ulti ของน้องเร็วขึ้น พอน้องเร็วขึ้นปุ๊บน้องก็สามารถที่จะเติมเกจให้กับตัวที่น้องติดตามได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง นะครับนะตรงส่วนนี้ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างเหมาะกับตัวน้องนั่นเอง นะครับนะ หรืออย่างเช่นที่เป็นตัว เกราะอันนี้อาจารย์มองว่าก็ยังได้อยู่ก็คือทำให้น้องเนี่ย นะครับมีโล่ป้องกัน นะครับแต่ถึงยังไงน้องก็มีโอกาสโดนโจมตีค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่หรือว่าต้องการเสริมการโจมตี ก็อาจจะเป็นในส่วนของตัวกล้องเล็งก็ได้ นะครับ มาทำการเพิ่ม Attack ให้กับตัวน้องเองก็จะเป็นการบัฟบัฟให้กับตัวน้องไปตามอยู่เพื่อให้สามารถโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเองเช่นเดียวกันนะครับนะอันนี้ก็เป็นการแนะนำประมาณนี้นะครับนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวละครโซเฟียนั่นเองนะครับนะที่เป็นสาย support แล้วกัน นะครับ หากใครมีข้อสงสัยหรือต้องการพูดคุยหรือว่าตรงนี้มันไม่ใช่หรืออะไรยังไงก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ใต้คลิปนี้หรือว่าในกลุ่มก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเอง นะครับมาเพราะว่าตัวละครมันหลากหลายไงบางทีคนไปใช้งานกับคนที่อธิบายอาจจะไม่ตรงกันก็ได้อันนี้อาจารย์อิงจากที่อาจารย์ใช้งานเบื้องต้นนะครับเพราะว่าตัวโซเฟียของอาจารย์เองเนี่ย ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับตอนนี้ที่อาจารย์ปั้นไปค่อนข้างไกลก็จะเป็น น่าจะเป็นแอนเดรียที่ไปค่อนข้างไกลสุดนะครับได้สองดาวแล้วเพราะได้ค่อนข้างซ้ำค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัวน้องโซเฟียเนี่ย ยังแทบไม่ค่อยได้เลยนั่นเองนะครับเลยอาจไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็จะเน้นเป็นที่เกรนซะส่วนใหญ่นะครับนะอ่ะหากใครมีข้อสงสัยอะไรหรือต้องการพูดคุยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ละกันนะครับยังไงเดี๋ยวก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้อาจารย์หน่อยละกันนะครับผมนะจะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ได้ทำกันต่อๆไปนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวกลับมาทำต่อเนื่องแล้วพักไปอาทิตย์หนึ่งนะครับนะเหนื่อยหน่อย <laughs> โอเคงั้นวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมสวัสดีครับ